มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้กิฟทำไอ้นี่ค่ะ ขนมจีนค่ะ น้ำเงี้ยวค่ะ มีทั้งตีนไก่แล้วก็กระดูกหมูค่ะ ไอ้นี่ค่ะ แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานไก่ของโรเบิร์ตจ้ะเอา Smakelijk eten
Smakelijk eten.
เอาลองไปได้สวัสดีคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ทำยังไงล่ะ
มาม่า
Zo, ik heb.
น้ำปลาเอาสวัสดีค่ะก่อน
ใช่เลยค่ะ
เอามือทำยังไงมือทำยังไง
Goed zo.
คุโซ เอ้ยเอาน้ำปลาให้นิดนึงค่ะ
อันนี้อันนี้เดียวช่วย
เอาชิดเดียวโอ้ขอให้ได้จับด้วยค่ะ
Wil je nampla?
เนี่ย
โรเบิร์ตเลิกงานช้าจากวันนี้ก็เลยโทรมาบอกว่ารถติดมากค่ะ
อืม เออมาม่า
กิฟก็เลยทำเลยค่ะ เพราะว่าถ้าถ้ามากว่าจะมา
มาม่า มาม่า
ถ่ายคลิปอยู่ไม่ได้ไม่กินไม่ได้กินหรอกค่ะสองสามทุ่ม
มาม่า
<laughs> ก็เลยทำไปเลยค่ะวันนี้ น้ำเงี้ยวดอกเงี้ยวก็ไม่มีค่ะ
มาม่า
อะไรลูก
ไปไปใส่น้ำปลาไหม
ป๊าป๊าไม่ใส่ป๊าป๊ากินผัดเปรี้ยวหวานหรอกอ่านี่เรากินขนมจีนกับมะม่าไหมนี่อันนี้ซุปของน้องบิเดียค่ะโอ้โหดูให้คุณลุงคุณป้าดูว่าบิเดียกินอะไรครับวันนี้
เอาไหม
Oh.
ตีนไก่จ้ะกระดูกหมู แล้วก็หมูเด้งค่ะ
มา
ซุปแตงกวาเออซุปแตงกวาใส่แครอทไม่รู้จะกินหรือเปล่าค่ะอ่ะกินเลยบิเดีย มาจ้ะมา กินกับถั่วถั่วงอกค่ะวันนี้ถั่วงอกแตงกวา
Oranje. Hier ben je orange.
ใบสะระแหน่ค่ะ
Orange.
นี่ถั่วเน่าก็ไม่มีค่ะกิ๊บใส่เอเต้าเจี้ยวเลยค่ะผัดใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็พริกแกงเลยค่ะ อยากกินค่ะเนาะอืม แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะอ่ะหกแล้วทีนี้ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยเก็บหิวข้าวเลยค่ะฮะ Honger is te laat vandaag <laughs> โรเบิร์ตโทรมาบอกว่ารถติดมากเลยรถติดมากเลยเออไม่เป็นไรก็เลยบอกช้าๆค่ะใจเย็นๆอืมแล้วก็นี่แหละค่ะเนาะมันยุ่งก็ไม่ได้ทำคลิปให้
Mm.
มาม่า
ทุกคนดูค่ะ สลับกันไปค่ะเนาะอะไรลูกแซ่บปะเอาแตงกวาไหม
เอา
เออแล้วขนมจีนกินกับอะไร นี่ซดซุปดูอร่อยมาก นั่งดีๆสินั่งตรงๆหน่อยหนูอ่ะนั่งตัวตรงๆสิเออถนัดไหม
Soepje.
หรือเอาอะไรอีก
Lydia, soep. Soep.
น้ำเงี้ยวก็ไม่เผ็ดหรอกบิเดียเนี่ยอร่อยจ้ะเด็กๆกินได้เลยบิเดียเนี่ย Lekker นะป้าป๋าเนี่ย
Mhm.
น้ำเงี้ยว
Hier.
Van Norden
Zo.
this is lekker
Oranje.
ดีใจค่ะไอไอฟุตฟุตบอลฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ชนะโปแลนด์นะ
Zoet. Mhm.
Nederland is gewonnen van Poland toch de zondag
Oranje boven.
เอ้ย
Mhm.
กิ๊บไปทำงานจากวันอาทิตย์กลับมานอนหลับเนาะเขาเชียร์บอลก็ไม่ได้ยินค่ะ <laughs> ตื่นมาอีกทีบอกว่าเนเธอร์แลนด์ชนะโอ้โหดีใจพากันดื่มเบียร์ค่ะ
Vrijdag weer tegen Frankrijk.
อืม Deze vrijdag
Vrijdagavond, ja.
วันศุกร์กับฝรั่งเศสเลยค่ะโอ้ใครจะอยู่ใครจะไปเนาะทีนี้ <laughs> บิเดียเชียร์บอลไหมเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์หืม
Ben jij heeft honger?
บิเดียหิวข้าวเอาช้อนตักสิลูกไม่ใช่ข้าวเหนียวได้นี้มันเป็นข้าวสวยอืม Niet scherp, lekker. Mm.
Oh, niet zuur.
Ja,
Hm.
tomaten ook. Mm. Lekker. Laat maar.
Voet, voetbalvoeten.
<laughs> หมูสับก็มีอยู่นิดนึงค่ะ
Yummy.
ก็เลยทำอยากกินน้ำเงี้ยว ไปซื้อไก่กับบิเดียที่โน่นจะโตโก้เนาะ <laughs> ร้านขายของเอเชียปั่นจักรยานไปค่ะเมื่อเช้า <laughs> อากาศดีนะวันนี้มุ้ยเวีย อากาศดีมากเลย ข้างนอก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศา eenentwintig graden of niet vandaag.
Heel warm vanmiddag met de zon.
อ้าว
Lekker.
อากาศดีมากเลยค่ะ
Ik was verbaasd toen ik buiten kwam.
หืมอันนี้ตีนไก่ตักให้บิเดียหน่อยลูก
Hm.
อันนี้มีหมูเด้งให้บิเดียด้วยนะลูกชิ้นนะลูก แตงกวาก็มี อืมป๊าป๊าซื้ออะไรมาให้วันนี้หืมอืมเออปอไอไอ Vaderdag wat heb je dir voor jou gemaakt?
Ik weet het niet.
โอ้ยเดี๋ยวจัดเดี๋ยวแปลนี้มาโชว์ก่อน วันพ่อค่ะวันอาทิตย์ด้วยวันพ่อดูบอลกิฟก็ลืม
Heeft ze iets gemaakt?
ที่โรงเรียน อย่าลงคุณครูเอามาให้ เดี๋ยวมาโชว์คุณลุงคุณป้า
Hm.
เอฟ ซี ก่อน Deze toch weer This one นี่จ้ะ
Aha.
ที่โรงเรียนกิฟไปรับบิเดีย คุณครูบอกว่าเอาไปให้พ่อนะวันอาทิตย์ พอวันอาทิตย์มาพ่อก็ดูบอลกิฟก็ เลิกงานมายกไปนะโอ้ย
Voor papa, hè? Hey.
sorry
Ik bewaar nog even. Even bewaren hoor. Even voor straks.
เออ Ja?
Ja.
Nee, ik, ja, ik wil laten zien, hè.
Oh.
Mag dat? Je kan ook openpakken.
Dat moet even.
เดี๋ยวมาโชว์นะนี่ Je kan ook openpakken, maar ik wil laten zien. Mag ik open? Je kan ook, ja, maar je kan ook, kan je even open dan?
Voor mij, hè? Mijn cadeautje. Even wachten.
ของ
Spannend.
ของขวัญของฉันเขาบอก ให้ฉันเปิดเออกว่าจะเปิดเสร็จเนาะ
Dat willen, willen de mensen ook weten, hè?
<laughs>
Even wachten.
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าดู
Dankjewel, hé, Lydia.
ดูตีนไก่ใหญ่เลยจ้ะ อืม
Even wachten voor na het eten.
Doe maar, ik wil laten zien. โรเบิร์ตบอกว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยดู
Even spannend maken.
เอาให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ด้วยด้วย
Span spannend maken.
ย่า
Ja, even wachten. Rustig.
ไหนชิม ผัดเปรี้ยวหวานอร่อยหรือเปล่า
Oh, wauw, Bidia.
โอ้โห
Dankjewel.
What is that?
Een bordje. Voor de medaille.
จานจาน วิเดียอะไรนี่ Papa allerliefste Papa ไหนอู้
Dankjewel. Hey.
Love for Papa ค่ะเด็กนี่ค่ะจานค่ะ อ่ามีสีสันด้วยค่ะนู้นน้องบิเดียทำบิเดียทำเองหรือเปล่า
Mm.
ทำเอง
ทำเองเลยที่ไหน
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนใครทำพาทำ
Dankjewel, schat. Hm?
ป๊าป๊าบอก dankjewel ดูดตีนไก่
Kusje.
เออ กำลังดูดตีนไก่เลยเล็กเกินไม่ได้จ้ะ
Lekker zacht.
อืม ย้ำอยู่ บิเดียเก่งจังเลยวะ อร่อยไหม อืม กระดาษก็สวยนะบิเดียเนาะ เวลามีวันสำคัญทางโรงเรียนก็พาทำค่ะ พาทำนู่นทำนี่วันพ่อวันแม่ก็ทำมาให้ค่ะ
Waar moet papa die ophangen?
ให้ป๊าป๊าแขวนตรงไหนป๊าป๊าถาม In the W C วะ <laughs> ในห้องน้ำ ที่ไหนที่ที่ที่นอนเลยไหม ที่ไหน In the bed อืม แซ่บวะ เอาอันใหม่ไหมเอาอันนี้มาให้มามา ให้แม่ตอนนี้
ไม่ใช่มือ
ได้เลย กระดาษเราไปไหน ปะเปียเราไปไหน ก็มา เดี๋ยวไปเอามือสิลูกเดี๋ยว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  ดุกเกียร์ก่อนเอาดุกเกียร์ก่อนอ่ะนั่งตรงๆก่อนนั่งตรงๆทำไมไป มัน
Even recht zitten, hè?
อืม yeah
Goed zo.
เอาอันใหม่เดี๋ยวมาให้อันนี้ อืมเอาข้าวไหม
เอา
เอาข้าวด้วย อาซดอีกกระโหลกหิวข้าวอ้าว อืม อันนี้เป็นหมู หมูเด้งลูก So yummy เอาตีนไก่ให้ด้วยอันนึง Papa is lekker naar soep kan ook proberen. Komkommersoep.
Mhm.
แต่แตงกวากับแครอท โอ้ย อย่างเร็วเลยจ้ะ
Dat is kippensoep. Kippensoep met komkommer.
อืม
Yummy.
เอาขนมจีนอีกก่อนค่ะมันไม่พอ น้ำไอ้น้ำเงี้ยวนี่ใสใสเนาะ <laughs> แต่ก็อร่อยดีอยู่ค่ะ พอหายอยากอยู่ ไม่มีเลือดใส่เนาะ <laughs> ใส่เลือดให้โรเบิร์ตดู เลือดหมู ยิ่งอร่อย อือหือ สิบนิ้วเลยวะ อืม กระเทียมเจียวค่ะ เหลือใส่อีก นิดนึง ลืมแล้วเกือบอิ่มแล้วค่ะ <laughs> แท้ตีนไก่ได้ใจมากเลย อืมเสียงอะไรบิยอ
Wat is dat?
เฮลิคอปเตอร์ เขาไม่มาหรอกลูก ไปโรงพยาบาล
ใครสก็ติดก็หาย
Mhm.
อะไรนะ ใครจะได้เป็นแชมป์ฟุตบอลเนาะปีนี้เนาะ We gaan champion.
Spannend.
We gaan winnen. ฟุตบอลยุโรปค่ะเนาะอะไรยูโรปาโตอย่า
Natuurlijk. Ja.
European อะไรนะ What is the name? European
Kampioenschap, championship.
อืมแชมเปี้ยน ฟุตบอลเฉพาะยุโรปค่ะ ทวีปยุโรปเนาะ Nederland misschien gaat winnen. Weet je nooit, hè?
Vrijdag wordt heel spannend.
โอ้ยฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์
Frankrijk is, is heel, Frankrijk is ook heel goed hoor.
<laughs> ย่า ฝรั่งเศสก็เก่งค่ะโรเบิร์ตบอกอืม
Ja. Heel sterk.
อืม เราจานมาใส่ตีนไก่กันไหมจ๊ะ
Wil je ook voetbal kijken?
Ja.
Ja.
บิเดียใส่นี่ไหม หมดยัง โอ้ยแท้อย่างเก่งเลยค่ะ ออกหมดจ้ะ เดี๋ยวแต่กระดูก
Heel goed.
แล้วคุณอาจจะ
เบบี เบบีชอบกินกระดูกไหม
เบบีไม่ชอบกระดูกค่ะ เพราะว่ากระดูกมันมันกินไม่ได้ แค่เอามานี่เอามามา
เบกินกระดูกมากินไหม
กินป๊าป๊าไม่กินป๊าป๊า eet niet เอาซดแตงกวาหน่อยลูกอ่ะแตงกวาหน่อย นี่กระดูกเอาออกมาเอาแตงกวาก่อน เอาไหม
เอา
เอาอันนี้เหรอ เอาตีนไก่ปะ
เอา
เอาค่ะ เอาข้าวไหม เดี๋ยวข้าว นิดนึงก่อนลูกเออ ซุปด้วย อืม เก่งจังเลยค่ะ เอาแครอทไหม
เอา
อุ้ยเอาอู้ป้าป่าเซวิโอวอเตอร์
Heel goed.
เอาแครอทด้วยค่ะ มาม่าดีใจหนูกินแครอท อืม
Goed zo, Bidia.
น่ารักจังเลย โอ้ย เดี๋ยวป๊าป๊าซื้อนั่นมาให้ของเล่น ป๊าป๊ากบ speelgoed voor jou
อินเนอร์
Als je als je groenten eet บอกว่าถ้ากินผักเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อของเล่นมาให้ค่ะ
Krijg je een cadeautje, hè?
หา
Ja.
<laughs> หาอะไรมาหลอกล่อ
Maar je hebt toch gekregen, toch? Cadeautje. Hm?
ยัง อืมระวัง <laughs>
Yummy.
Genoeg rijst, papa?
มาม่า
Ja.
Hm?
เบบี้ก็มีหมวกเหมือนดีอา
เบบี้มีอันเล็ก หมวกอันเล็กบิเดียมีใหญ่ หืม Papa heb geproefd of niet? Lekker, ne?
Ja, ik heb genoeg van deze.
โอเค
Een beetje van die, een beetje van die, een beetje van deze. Zo.
มาม่าช่วยใช้มือ
อือหือ
<laughs> Wat heb je op de wang? Kippetje. Even slurpen.
อันนั้นกระดูกหมูลูกกินไม่ได้หรอกเอากินนี่นี่เนื้อมันเนี่ย
มาเอาไหม
ไม่เอาลูกมาม่ามีนี่อยู่ อืม นี่ซดแต่ไอ้นั่นนะ อ่าอ่าอ่าเล่นแล้ว
ป้ากินหมดแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
Lekker soepie.
อืม ซดแตงกวาลูก
อืม
Zie je, ik kan ook de komkommer ga ik aanprikken aan de vork zo.
อื ม
Tik. En dan pakken. Wil je komkommer? Goed zo. Papa pakt ook een stukje. Zo.
อืม
<laughs> Wat nou, joh?
เนาะ กระดูกไม่กิน
เนาะ
อันนี้มันกินไม่ได้หรอก
มือใหม่
อือหือ
En wortel?
อืม
Wat beetje wortel? Kijk eens. Goed zo, Lydia. Heel goed.
อืม
Lekker slurpen.
อืมเก่งมาก
Yummy.
หวานแตงกวาเอาแตงกวาลูก <laughs> ไม่กินใส่แต่ซีอิ๊วขาวนิดเดียวจ้ะอร่อยเลยเนาะมันหวานแตงกวาไหมพี่เดียว
มาขอเอา
ทิชชูไหม
มา มาขอเอาตีนไก่
ขอเอาตีนไก่มันต้องไปตักในหม้อลูกใส่วิวเดซเมียเดี๋ยวมาตักให้อ๋อนี่ไงอันนี้ยังไม่หมดเลยอันนี้แค่ให้หมดก่อนค่อยไปเอาใหม่ลูก
Nou.
<laughs> ขอตีน ไก่
Ik zou zeggen dat ze wat drinken, maar...
มามาอีกวิวเดซเฮบัน
Vind je zo lekker, hè?
อยาก ได้ตีนไก่ค่ะโอ้ยลูกแม่คักๆเลยแซ่บหลาย
Lekker zacht? Ik pak nog een klein beetje rijst.
อืมอืม
Een heel klein beetje hoor, genoeg. Ja. Yummy. Aroi.
เอาให้ป๊าป๊ากินหน่อยป๊าป๊ากินไหมเอาให้ป๊าป๊ากินดิป๊าป๊ากินไหมตีนไก่
Aroi. Ja, dank je. Wil je ook bij het voetballen? Een snackje?
โอเค
Ja?
โชว์แอนโนกับคริสเลย
Kippenvoetjes.
ให้เพื่อนโรเบิร์ตดูนะว่าบิเดียกินตีนไก่
Nou kan de kip niet meer voetballen.
โรเบิร์ตบอกว่าไก่เตะบอลไม่ได้ละ
Zielig.
ไม่ได้ละอืมอืมเอามากระดูกมาเออไข่กระดูกก็เป็นนะเอาอีกไหมมามาตักให้เอาไหมไม่ต้องเก่งจังเลยวะเหลืออีกสองตีนไปเดียวนี่สองอัน เอาให้ตันเตเฮเลนดูหน่อยกินให้ตันเตเฮเลนดูหน่อยเนาะโชว์ป้าเฮเลนเลยกินอ่ะ <laughs> บอกป้าเฮเลนกินด้วย <laughs> ป้าเฮเลนจะกินด้วยหรือเปล่า
Is vandaag jarig, hè?
โอ้อย่ามันด่ะ
Ja.
วันเกิดป้าต้องโทรไปหาคุณป้าแล้วค่ะอวยพรคุณป้านะบิเดียกินข้าวเสร็จ
ให้ดู
หืม
ดูแบบที่ซักที่ตรงได้ไหมเลย
อะไรนะ
ที่ตรงที่อันในตู้
หืม
ตาตะลินก็หาหนูเขาอยู่ที่หน้าต่างตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ๋อต้นเตยเฮเลนมาหาหนูที่หน้าต่างแล้วเคาะหน้าต่างเลยลูกหนูไปเปิดประตูให้ไหม
เปิด
โอ้คุดเก่งมากเลย
เข้าไม่ได้
ฮะอิ่มแล้วล่ะค่ะเนี่ย <laughs> เหลือเหลือตีนไก่เนาะบิเดียของบิเดียโอ้ยเหลืออีกตีนหนึ่งละอิ่มละเลยละ
Maar je eet goed.
อืมออกมาก็อิ่มแล้วลูกหืมอิ่มยัง
Beetje drinken?
มาหา เอา
Of soep?
เอาอีก <laughs> เอาเลย
Nog één.
เอามาเอาให้กินให้หมดไปเลยลูกโอ้โหเห็นไหม <laughs> ชอบมากเลยเนาะว่ามันร้อนเพิ่งออกมาจากหม้อ
Pas maar op, straks loopt hij weg.
ป้าป้าบอกว่าระวังเดี๋ยวไก่เดินหนีนี่ดูเดินเข้าป่าเลย <laughs>
Zo. Tik, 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 tik.
บาคานเอฟเฟิร์นไม่บายสักคนป้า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 อิ่มยัง
Daddy, Daddy here.
เออ
Oh, ja.
โอ้ยผีเสื้อเข้ามาในอะไรนะพี่
Een motvlinder.
ตัวอะไรเหมือนผีเสื้อเลยพี่เดียวโอ้ยควันออกอยู่เลยนี่มันร้อนอยู่กันอันนี้เพิ่งเอาออกมาจากหม้อเบาก่อนตีนไก่ของฉัน <laughs> อืมโอ้ยถูกใจแม่ละค่ะชอบเหมือนแม่เนาะโอ้ยรอให้มันเย็นก่อน
Is hij nog heet, Bidia?
ใครมา
Hot, hot, hot.
นึกว่าใครมาเคาะประตูเออเคาะกระจกไม่ใช่แล้วเขาเดินผ่านไปแล้วพี่เดียวไป เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนอิ่มแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
How do
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะก่อนเอาทำไงตีนไก่บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะคุณลุงคุณป้าทุจ้าก่อนโอ้ย เคี้ยวเออ
Doe maar, zwaar maar even.
ไม่สนใจเลย
Geen zin?
กินไก่ตีนไก่ต่อแล้วกันเอากินให้หมดเลยคุโซ